Welcome to PREPHIM Channel
Welcome to พีพิม Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบุมกับบ่องครับผม
ครับผมถ่ายเพลงอะไรครับยังไม่รู้เลยครับ
ไม่บุมใช่เพราะบุมกดปิดแล้วบุมก็กดเปิดเลย <laughs> ไม่คือตอนแรกอะเนื้อเพลงยังไม่ได้ก็กะว่าเดี๋ยวอาจจะถ่ายพรุ่งนี้ใช่ไหมแต่ทีนี้น้องอะจังหวะที่เราถ่ายเพลงผ่านมาเมื่อกี้อิดอิดอะส่งเนื้อเพลงมาพอดีก็เลยกดเปิดถ่ายเลยนะ
เออ โอเครู้แล้วครับเพลงนี้คือเพลงเหล้าเขียวนะครับผม
เหล้าเขียวเย่
เย่ถุยปัญญาอ่อน
นั่นแหละค่ะ
เหล้าขาวนะครับผมถ้าเหล้าเขียวอาจจะลอยๆหน่อย
หว่อง หว่องก็เคยกินเนี่ยที่บ้านเราตอนนั้นอะ
อันนั้นเธอเรียกเหล้าตองเหล้าอะไรไม่ใช่เหรอ
เออเราเราป๊อกเราตองอะไรสักอย่าง
เออเหล้าขาวไม่เคยกินแบบจริงจังนะเคยแบบลองชิมเฉยๆ
อ่า
แค่ชิมก็แบบไม่ไหวละ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
คือกลิ่นมันไม่ได้รสชาติมันไม่ได้
เออแต่ดีแล้วดีแล้วฟังเพลง
แต่คนที่ชอบก็ชอบนะเออผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเหล้าขาว
แต่ว่าวันนี้เรามาฟังเพลงเล่าข่าวกันซึ่งทุกคนค่ะเขาจะเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ
Inspiration เหรอ
inspire เยอะมากอยู่ในทุกเพลงของเขาคือเขาเป็นคนชอบอธิบายผมชอบนะน้องเป็นคนที่ชอบอธิบายคือคือดีอ่ะมันคือดีอ่ะการอธิบายให้หมดเลยนะคะเดี๋ยว
คือทุกอย่างที่เขาเขียนมาที่เป็นเพลงของเขามีที่มาที่ไป
อ่า ทุก
มีวิธีการคิดอะไรต่างๆที่เขากลั่นกรองมันออกมาเป็นเพลงนี้เนาะ
อืม ใช่ค่ะโอเค
อืมเป็นทุกเพลงของเขาแหละเออ
เป็นทุกเพลงแต่จริงๆอ่ะเพลงเล่าข่าวนี่บุมเคยฟังแล้วตอนก่อนที่จะมาเป็น เอ็ม วี หรืออะไรเงี้ยเป็นเหมือน demo ก่อนเพราะตอนนั้นที่เราไปถ่าย
อืม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของน้องไซคิเดลิกบูมนั่งฟังเพลงเนี้ยน้องให้ฟังตอนที่นั่งอยู่ล่าร้านซักผ้า <laughs> เรายังบอกว่องเลยว่าเพลงนี้ดีนะเพลงนี้ดีรอน้องทำออกมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะได้มา
อืม
reaction นะคะทุกคนเดี๋ยวเรามา
อืม นะวันนี้ก็มาจัดให้น้อง Iseast กันนะครับเพลงเหล้าขาวนะครับผมเหล้าขาวก็เป็นเพลงเป็นหนึ่งในเพลงในอัลบั้มของ
ใช่
Iseast นะครับผม Materialist นะครับ
ไปอุดหนุนกันด้วยนะจ๊ะทุกคน
ใครที่ฟังครบแล้วนะทั้งอัลบั้มแล้วชอบเพลงไหนก็มาเม้นบอกกันด้วยนะว่าเอ้ยเพลงนี้ดีชอบเพราะแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยเออมาคอมเมนต์บอกกันเยอะ
เหล้าขาว
เอ้ยสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
โอ้ยเฮียมาอย่างไกลสัตว์ขับรถมา
เนี่ย
มึงเป็นแฟนเหรอ
กี่ชั่วโมงเนี่ย
เจ็ดชั่วโมงเลยพี่
เย็ดเคมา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 คืนนี้เดี๋ยวกูเลี้ยงเอง
อ๋อไม่ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
เอาหน้าเฮียกูเป็นเจ้าบ้านนะเว้ยสัตว์
เช ด
ต้องให้การต้อนรับอย่างดีเดี๋ยววะนี่มึงดูนี่นี่กูเอาอะไรมา
ไหนพี่ไหนเฮ้ย
คิดถึงเปล่า
พี่เอาเหล้าขาวมาทำไมเนี่ย
เอ้าก็กูอยากกินน่ะ
คิดถึงค่ายแล้วพี่เชี่ยผมถามจริงๆเหอะ
เฮ้ย ค่อยๆเปิดนะมึงถ้าเกิดมึงไม่ระวังเดี๋ยวมันจะหกเหล้าขาวนี่แหละที่สุดละมึงในยามตะวันตกอะเพื่อนพี่น้องที่รู้จักกันก็แยกย้ายแล้วไปกันหมดอยู่ต่างจังหวัดคนเดียวมันเหงาอะมึงจิตใจมันโหวเอาจริงๆอยากรู้ว่าเหล้าดีๆก็มีใครแม่งตั้งกฎทำเป็นธรรมเนียมแดกเหล้าเหม็นๆแดกไปนี่แทบสลบเหมือด
อืม
คือมันมีเรื่องที่น่าตลกขบขันเกี่ยวกับเหล้านี่เยอะนะพี่ปีหนึ่งไปยันปีสี่ทุกปีหลายคนแม่งเลอะเทอะไม่เป็นที่แดกเยอะๆแม่ง
เลยเฮีย
เข้าใจฟิลเลย
เหมือนเป็นพิษตื่นมาตอนเช้าก็ต้องไปขี้บางคนแม่งเมาจนเยี่ยวตอน
เหมือนจะพูดอะแต่ลงอะ
อืม
หลับใส่คนข้างๆอ่ะ
เฮียอะไรเนี่ยรุ่นมึงก็มีอ่ะ
<laughs> มีทุกปีอ่ะพี่คือแบบผมต้องเลือกไปนอนให้ถูกต้องดูให้แม่นไม่นอนผิดที่โดยเฉพาะเนี่ยพี่จำได้ปะ
ใครวะ
ไอพีไงแม่งเยี่ยวทุกคืน
อ๋อ
เจ๋งว่ะ
จนผมต้องสั่งให้แม่งไปวิ่งบ่อยอ่ะ
เชี่ยกร่อยวะรุ่นมึงสั่งวิ่งเหรอกูว่ายังนูบอยู่ใครเยี่ยวตอนนอนนะมึงรุ่นกูลงโทษแบบสุดกูเลย
ผมว่ากล ห้ามไม่ให้แดกคืนนั้นไม่นับเป็นการลงโทษแม่งแค่การหนีปัญหาแต่สุดท้ายคืนต่อมาก็แดกเยี่ยวแตกอยู่ดีปะ
คือคุยกันให้ลงบีทแบบอยู่ดีเดี๋ยว rap เดี๋ยวพูดอ่ะ
โคตรยากอ่ะ
โท
เฮ้ยมาชนหน่อยชนหน่อย
เออผมชนเบียร์นะพี่
เออมามามาชนเบียร์กับเหล้าขาวนี่แหละมา
เออกูขอชนเบียร์เถอะ
โอเคพี่จัดไปครับจัดไป
<laughs> เนี่ย คือบีทก็ไหลไปเขาก็ไหลไปเหมือนกันนะ
อืม
เฮ้ย
หืม
คิดถึงบ้างปะ
โห ได้ feel จัด
คิดถึงอะไรพี่
คิดถึงค่ายดิคิดถึงวันเวลาเก่าๆที่ปัญหาต่างๆไม่เคยจะได้ติดคิดถึงบรรยากาศที่พี่น้องล้อมวงคุยกันภายใต้กลิ่นของตะเกียงทิชชู่น้ำมันพืชสำหรับกูเต็มสิบกูให้สิบเลย
สักพักก็ต้องออกมาดูดบุหรี่แบบหน้าบ้านนะ
แล้วกินเหล้าขาวพี่
สัตว์เหม็นชิบหายเต็มเท่าไหร่กูให้ศูนย์
แต่พี่แดกอยู่นะพี่
เอ้ยอย่าลบหลู่ดูหมิ่นสิ่งเบื้องสูงถึงจะแดกแล้วแสบความรู้สึกเหมือนกับไฟล้นที่คอกลิ่นเปื้อนขมแต่แม่งเปรียบมันก็เป็น
เห็นมันสุด
time machine ให้กูย้อนเวลากลับไปหาเพื่อนฝูงในสายตาของคนข้างนอกแม่งมองมาสำหรับแม่งอ่ะก็เป็นแค่เหล้ากระจอกเหล้าดองยาเราธรรมดาแต่ว่าแม่งไม่ใช่กับพวกเราหาตังค์ซื้อเบียร์ได้แล้วก็ยังจะมาแต่เพื่อรำลึกถึงกิจกรรมต่างๆที่ทำกันมามันอาจจะจริงที่ใครเคยบอกว่าเขาไม่ได้ชอบกินเหล้าหรอกครับเพราะเขาดื่มด่ำกับบรรยากาศของปากที่โดนแก้วเหล้ากรอกแต่กูแค่อยากนั่งรำลึกถึงวันเก่าๆที่เคยมีวงเล่าต่อถึงมีแค่กูกับขวดขาดเพื่อนพี่น้องเชื่อพูดแล้วเศร้าอ่ะ
ผมเข้าใจนะ
ยังไง
ของดูไร้คุณค่าแต่มีความทรงจำประดับแฝงเหมือนกำไลเส้นนี้เห็นไหมพี่
โอ้โหเท่ท่อนนี้
อ่า
ที่ผมกำลังใส่ประดับแขนถึงราคาสิบบาทยี่สิบแต่ก็รักไม่ได้จะอยากแถเพราะแม่ซื้อให้ตอนปหนึ่งใส่มาจนไม่อยากไปตากแขวน
ระดับแฝงระดับแขน
เขาเรียกว่าไม่มีราคาแต่มีคุณค่าทางจิตใจมันวัดเป็นเลขไม่ได้หรอกถึงวัดได้ก็ผิดไปมันช่วยย้อนอดีตไม่ว่าเป็นสิ่งของเสียงเพลงหรือกลิ่นใดโสตประสาทในสมองมันจะว้าไปตรงนั้นเลยจริงไหม
เนี่ยเท่
ว้าวดิพี่ดูอัลบั้ม Take Care ของ Drake เป็นตัวอย่างสมัยเรียนแลกเปลี่ยนผมเอาทุกเพลงในนั้นลงโทรศัพท์เพื่อนๆทุกคนและวิทยุทุกคลื่นแม่งเปิดแบบว่าประโคมหนักบางทีเข้านอนก็ยังจะเปิดคลอคลอให้ตามันหย่อนไปจนหลับทุกทีที่เปิดมาฟังอีกครั้งรอบกายมันนั่งรถบัสเหลืองมีเพื่อนชื่ออเล็กซ์มานั่งข้างๆเพื่อไปโรงเรียนและภาพมันชัดเหมือนว่าเราได้ไปอยู่ตรงนั้นจริงๆเขาว่าเวลาไม่สามารถย้อนได้อย่างนั้นหรือผมว่าผมเริ่มเมาแล้วพูดอะไรไม่รู้ไม่
เออ
เอ้ยในความแฉกูว่ามันก็มีความจริงอยู่มันในพล็อตการ์ตูนที่สิ่งของต่างๆมันมีวิญญาณมาสิงสู่เหล้าขาวกำไรหรือเพลงเก่าๆนี่ผีดุแต่เป็นผีที่คอยเยียวยาให้เราได้ใช้ชีวิตแบบสีสุข
จิตโด
นั่นแหละมึงไอ้เหี้ยเรามาถึงจุดนี้ได้ไงวะ
ก็นั่นดิพี่จากเหล้าขาวขวดเดียวแม่งไหลจัด
แล้วขับรถมาเนี่ยให้ขับกลับไปนี่ไหวปะ
โรงแรมอยู่ซอยข้างๆเนี่ยพี่ไม่งั้นผมไม่ทะเลทลายหรอก
น่าจะได้เวลากลับแล้วมั้งพรุ่งนี้ทำงานนี่
เชี่ยตีสองต้องกลับแล้วพี่เดี๋ยวไม่ไปมีความผิด
เฮ้ยโชคดีแต่ก่อนกลับขอสตีให้กลิ่นนี้ตามติด
เอ่อได้พี่
เฮ้ยทีเดียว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 
ถือว่าเป็นของขวัญในยามดึก
อืม ขับกลับไม่ไหวว่าเป๊กเนี่ย
ยังไงยังไง
กลิ่นที่คุ้นเคย
สัตว์บอกแล้วไอ้เฮียแม่ง time machine
ดีว่ะเพลงเนี้ย
ดีมาก
คือมันเป็นแบบบทสนทนาของเขาจริงๆอะนะ
อืมใช่
กลิ่นที่คุ้นเคยแกแบบเออคือเขาน่าจะคุยกันแบบนี้จริงๆ
เออ โอเคทุกคนไปฟังความคิดเห็นของเราใน recap นะคะทุกคนตามมาค่ะ